ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบ.ว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้
มาดูบ่อยู่
เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มี
เอ้ย บ่โดน
ยางกระดี
โดนแล้วตอนนี้
กระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
เอาอีกสักใส่บ้างน่ะ โอ้มาดัง เนี่ยที่พอกัดทีเดียวเสียเลยวะ
ช่อนชะโดกระถูกใจดีๆตัวเล็กๆก็
ว่าเอาอีกแล้ว
เอางัดเอางัดเอาเรือออกเลยครับเรือออกทางนี้ครับ
มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลอง กับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
เล่นก่อนเล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน
บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
เดี๋ยวเอาเรือออกกันครับแป๊บนึง ดังมันไว้ซื้อครับดังมันไว้
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
โอ้เขาเสีย
ปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
ดันไว้ทั้งพี่
ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธี
เฮ้ย เร็ว
ตกปลา
โอ้อันนี้ใหญ่ครับ
แปด
แปดอันนี้แปดโอ้อันนี้ใหญ่หนักตึงเลย
โอ้ยใหญ่มาก
เอาไม่เอาไม่
เดี๋ยวมันเข่าใต้กันจัง เฮ้ยยังอยู่ไปยังอยู่
เอาเรื่องเอาก้อนถอยหลังเห็นไหมครับ
เอา
หลุดก่อนเนี่ย
มันหลุดดอกมันหลุดดึงไว้ ผ่อนเบรกลงจังหน่อย
เจ็บมือเราตอนนี้
ผ่อนเบรกลงจังหน่อย
กดแขนใช่ผมกดแขน
โอ้ยใหญ่มากเลยมันแปด โอ้ย ยัง
เอาจัดมาขึ้น
โอ้ยว่าโลกว่า
โอ้ยบอล มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
ใส่สีไปหลีป่ะ
ตื่นนอนตี
ดูครับ
3 ตี
ดู
4วันนี้เราจะไปตกปลา
โอ้
เมื่อวานบอกผบ.ว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้
พอ
เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย
เดี๋ยวครับ มันยังบ่ยอม
ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
ปากพี่ ปาก พี่วัด
ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
ปลาดำตัวเนี่ย
ขับรถลัดลอตามคลอง
โอ้โหเกือบรุดเลยนะเหลือนิดเดียว
กับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
ใส่หายแล้ววะ
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตก ลา